ที่มาที่ไปของโครงการที่จะสร้าง พระวิหารจริงๆมีชื่อนะ วิหารเรือนทององค์พ่อแม่ครูอาจารย์พระอาจารย์บาลีอตุโลท่านมีความเลื่อมใสเคารพศรัทธาในสมเด็จองค์ปฐม ท่านเป็นอย่างยิ่งแล้วก็วันหนึ่งท่านเกิดฝันถึง ในฝันนั้นมีบางอย่างบางเหตุการณ์ที่เนื่องด้วยพระองค์ท่านก็เลยเกิดศรัทธาอันแรงกล้าแล้วก็ปรารถนาจะสร้างไว้ที่ เมืองมนุษย์อย่างนี้ก็เลยเมื่อสร้างขึ้นมาแล้วก็เลยว่าต้องสร้างให้สมพระเกียรติขององค์สมเด็จองค์ปฐมท่านให้มากที่สุดก็เลยจะเป็นที่มาของความอ่อนช้อยสวยงามวิจิตรดูโอ่อ่าดูอลังการดูเหมือนปราสาทราชวังอย่างนี้เป็นต้น